สวัสดีครับผม BliwNM นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำตัว โอริสา อ่านโอริสาหรือโอริสาวะ เอาไว้ว่าตัวนี้แหละ ตัวนี้ครับผมก็ skill ไม่ซับซ้อนอะไรเป็นตำแหน่งแทงนะ กดคลิกซ้ายยิงปกติ คือจะมีเกจความร้อนเห็นไหมครับ เกจความร้อนขวามืออะก็ถ้าเรายิงจนขึ้นไปจนสุดอะมันก็จะร้อน ก็ต้องรอ cooldown แป๊บหนึ่งไม่นานนี่ผมก็ยิงเผลอยิงแบบร้อนบ่อยครับผม แทบไม่ได้ปล่อยให้หายร้อนเลยเอาจริงๆ แล้วก็ skill คลิกขวาก็เหมือนเป็นการปาหอก ก็ถ้าเราอยู่ใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวผมจะปาให้ดู ก็คือถ้าเราอยู่ใกล้ๆนะ คือตัวมันจะกระเด็นไปไกลเลยนะ มันจะกระเด็นออกไปเลยนะ แล้วก็ส่วน skill ตัว E ครับผม จะเป็นการดันแบบว่าจะดันถอยไปเรื่อยๆเลย ก็สามารถกันกระสุนได้เดี๋ยวผมรอหนึ่ง นี่ครับ จะสามารถกันกระสุนได้ครับผม แล้วกดส่วนไอ้กด shift เนี่ย ก็จะเหมือนว่าเราจะเพิ่มเกราะขึ้นมาหน่อยนึงครับผม จะลดความเสียหายด้วย ก็ ส่วน ulti ครับผม ulti ก็ โหพูดตรงว่า ulti นี่ ถ้าใช้ดีนี่ได้เป็น Play of the Game ได้เลยนะผม ก็คือมันจะดูดเข้ามาผม แล้วก็ปักลงนี้ครับผม ยิ่งชาร์จนานยิ่งแรงอะไรอย่างเงี้ย คือปักลงก็ตายอะตายเอาไว้ว่าตายแน่นอนนะผม ก็ระหว่างก่อนที่เขาจะเดินออกรอบวง ulti เรานะ เราก็ควรที่จะปักลงก่อน นี่ครับผม คือก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวยังไง ดูต่อในเกมนะครับผม มาครับผม ก็เลือกออโลมานะ แต่ว่า ได้เล่นเป็นตัวแทงครับผม นี่เลยผมก็ ตอนนี้ผมก็ลงแรงด้วย เรียกว่าเป็นตัวโอริสาครับผม เอาจริงแทงตัวนี้เป็นตัวที่ damage มันต่อเนื่องดีนะแล้วก็ผมว่าก็แรงระดับหนึ่งนะอาจจะไม่แรงเท่าตัวอื่นแต่คือมันต่อเนื่องดีอะ
Please be patient with me.
มี skill แบบว่าเพิ่มเกราะให้ตัวเอง skill กันกระสุน สามารถยิงได้ต่อเนื่องด้วยไง
Keep in sight. I'll have us in and out in no time.
นี่ผมก็ กดมา solo rank เลย <laughs> ยิงรถแล้วผมปกติที่เขายิงรถกันเกมนี้ไม่ค่อยยิงกัน เปิดมาถึงก็โดนแล้วครับผม เขาก็เอาตัวเดียวกันมาด้วยนะ จริงๆผมรู้สึกโคตรหวั่นๆอ่ะ ด่านเนี่ยคือเรื่องแรกผมกลัวหลังโดนล้วงมากเลยเพราะด่านเนี้ยมันโดนล้วงง่ายมาก ตาเนี้ยนะ แบบช่วงเริ่มเนี้ยที่ยังไม่ได้เข้าโกดังอ่ะ นี่เขาเปิดได้นั่นนะเขาก็เลยไม่ค่อยกระเด็นเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ผมขอชมซับเลยครับผมถ้าซับไม่เล่นดีจริงอ่ะผมเล่นไม่ได้ขนาดนี้นะ ผมไม่ได้ตายตั้งนานนะ แล้วตัว DPS เราสามารถเก็บซับได้ด้วยนะ เก็บซับได้ผมก็เลยโอ้โหแทงเขาก็เลยได้ตายก่อน ถ้า DPS เก็บซับไม่ได้ก็คงไม่ได้ตายก่อนอ่ะ <laughs> นี่ตอนดันได้ผม ดันไปก่อนครับผม คือโอ้โหเอาจริงนะหมั่นไส้ริปเปอร์มากผมอ่ะ คือแม่งแบบรอดตายปาฏิหาริย์มากกับหลายรอบนะ เนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้โหดูเลือดดิโอ้โหแม่งน่าตายมากๆอ่ะกลับไปเลือดเต็มเลยโอ้โห เนี่ยครับคือพอจังหวะที่แบบว่า เราเริ่มใกล้เลือดใกล้หมดผมกด skill shift นะผม shift ซ้ายก็มีเกาะเด้งมาแล้วก็ลดความเสียหายด้วยก็ดีนะตัวนี้ผมว่าผมชอบเลย ชอบเป็นแทงระดับต้นๆเลยคือนึกตัวอะไรไม่ออกก็เล่นตัวเนี้ย ส่วนใหญ่ผมก็กดออโลนะ แต่ส่วนใหญ่จะเล่น sup ซะส่วนใหญ่ คือ sup เราโคตรดีอะตอนเนี้ยดีจัดเลยนะ คือแต่แทงที่ยืนได้ไม่ได้นี่อยู่ที่ตัว sup เลยนะผมแล้วก็อยู่ที่ DPS เลยนะคือมันต้องพึ่งกันอะพึ่งกันทุกตำแหน่งอะ ถ้า DPS เราล้วง sup เขาได้อะ เราก็จะได้เปรียบ เนี่ยผมก็ด่านนี้ด่านรถแล้วเนาะโอ้โหนี้ ปาหอกแม่นเกิน ผมไม่คิดจะโดนเนี่ยปาส่งไป คือเราเป็นแทงที่แบบว่า ไม่ค่อยกลัว DPS นะแทงตัวเนี้ย คือแบบว่าเจอ DPS นี่คือวิ่งใส่พวก DPS นี่คือสู้เราไม่ได้แล้วเอาจริงๆอะ เรามี skill ป้องกันมี skill ทำ damage เยอะอยู่ นี่ต่างคนต่างควง ไม่ได้ปาไม่ได้ยิงอะไรเมื่อกี้ นี่ครับผมเขาล้วงทับผมผมก็ต้องมา เอาทับ โอ้ตอนนี้ผมคือทับแล้วเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะแต่ว่าเล่นดีจริงๆทับตอนนี้ โอ้โห คือจังหวะไม่ค่อยสวยผมลงช้าไปเห็นไหมถ้าผมลงไวนี้อาจจะได้ประมาณ2ตัว เนี่ยโอ้โหโคตรพลาดเลยจังหวะเนี้ย คือจังหวะนี้ทำให้ผมรู้สึกตัวเลยว่าอย่าเข้าใกล้ Reaper <chuckles> เอาจริงผมเล่น Reaper ผมก็ชอบเหมือนกันนะแทงที่แบบชอบเข้าใกล้ๆอ่ะ คือเอามันคือแทงมันเอาเราไม่ตายถ้าเล่น Reaper อ่ะ ถ้าเล่น DPS ตัวอื่นก็ต้องกลัวแทงนะเล่น Reaper นี่คือไม่กลัวเลยแทงอ่ะแบบว่ามาเหอะ เนี่ยผม ดันกันชนกระเด้งเลยฮะ โหเอาจริงตอนนี้อันนี้แบบโคตรโคตรยืดเยื้อเอาจริงยืดเยื้อมากนะ เพราะว่าทีมเขาก็เล่นดีมากเลยทีมผมก็เล่นดี แต่ว่าเห็นว่าผมจะห่วงหลังหน่อยนึง เพราะว่ามีตัวล้วงหลังมีอย่างเงี้ย แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ซับ ผมเริ่มบ่นแล้วว่าทำไม DPS ไม่ดูหลังให้เลยอย่างเงี้ยสนใจคนหลังหน่อยเงี้ย ผมว่าผมก็ไม่มองเขาว่าเขาตำหนิหรือเขาอะไรกันนะผมมองว่ามันคือการคุยในทีมอ่ะ ก็ถ้าปาหอกแม่นบอกเลยว่า อาจมีเกือบครึ่งหลอดนะสำหรับบางตัว คือมันแรงมากอะหอกเราอะแรงแบบแรงมากๆจริงๆอะ คือจังหวะทรงๆมาเรื่อยๆจนมันถึงแบบเนี่ยระยะแบบว่าเห็นไหม แบบใกล้ๆจะสุดแล้วอะ คือเราดันเขาไม่ได้นะเพราะว่าจุดเกิดของเขาอะมันเริ่มใกล้แล้ว ยิ่งจุดเกิดเริ่มใกล้ เรายิ่งดันเขาไม่ได้เพราะเขาเกิดเร็วไงเกิดเร็วก็เดินมาถึงเร็ว แต่ในคิดว่าตอนนี้มันจะนิ่มๆนะคิดว่าจะง่ายๆนิ่มๆไปมาโหไม่ใช่อย่างที่คิดเลยครับนี่โอ้โห Reaper ulti สวยจัด เกือบพลิกเกมแล้ว เนี่ยผมก็ดันเขามาได้แค่ตรงนี้นะ ดัน คือดันมาสุดได้แค่ตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้เขาเริ่มบ่นกันแล้วมั้ง ไอตัวหนังสือมันเล็กเนาะผมดูในนี้มันมองไม่ค่อยเห็น นี่ผม บางทีอะเป็นแทงครับผมไม่จำเป็นต้องยืนรับตีนให้ตลอดนะผม เพราะว่า sup บางตัวมันไม่ได้ฮิวได้ตลอดเงี้ยเข้าใจไหมครับมันไม่ได้ฮิวได้ตลอดเราไม่จำเป็นต้องยืนรับตีนตลอดครับผมก็แอบได้ก็แอบ เนี่ยคือผมลงช้าอีกแล้วอะ ติดนะติดเปอร์เซ็นต์ คือหันมาดู sup นิดๆ นี่ครับผมคือ sup เขาดีนะเอาจริง sup เขาดีมากตอนเนี้ย คือว่าฮิวเต็มที่2ตัวเกือบสกอร์เกือบหมื่น เกือบหมื่นหรือเป็นหมื่นแล้วผมไม่ได้แน่ใจเหมือนกันแต่คือสกอร์เยอะทั้ง2ทีมเลยอ่ะ นี่ผม sup ผมก็ยืนดีด้วยนะ นี่ คือมันนัวจริงๆนะ คือเขานี่จะวิ่งเข้าหลังเราอย่างเดียวเลยไอ้ตัวแทงทีมเขาเนี่ยแทงทีมเขาก็เล่นดีนะ เฮ้ทิปเปอร์แม่งมาไดๆข้างหูเลยคือทีมผมตายหมดเลย3ตัวสวยจัด คือเห็นไหมครับพอแทงไม่มีซับนี่คือแบบ ก็เหมือนตัวทั่วไปแค่เลือดเยอะเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เล่นดีทุกคนนะผมยังหวั่นๆเลยว่าเอ้ยถ้าตาเนี้ยแพ้ผมก็ไม่เสียดายเอาจริงๆเพราะว่า คือมันสนุกอ่ะคือมันแพ้แบบสนุกอ่ะแต่คือมัน ดูต่อไปครับผม <laughs> เนี่ยจังหวะเนี้ยผมไม่น่าลงรูตามเขาไปเลย คือผมเหมือนผมพาทีมมาตายจังหวะเนี้ย คือจังหวะที่ลงรูข้ามมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าล้วงจะโดนล้วงหลังง่ายมากแล้วก็อยู่ในรูอ่ะ เนี่ยครับผม เห็นไหมเห็นทีมเขาไหมทีมเขามาข้างหลังหมดแล้วอ่ะ ผมก็เลย รอบหน้าไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรครับผมเดินใหม่เดินใหม่ นี่ก็จบรอบแรกครับ โอ้ยแต่เล่นตามนี้เหนื่อยจริงๆนะ
Score 2-0. Switching sides. Prepare your defenses. Select your hero.
เฮียผมเหมือนเขาเริ่มบ่นอะไรว่า DPS ไม่ระวังหลังให้หรืออะไรอย่างเงี้ยผม เอาจริงผมเล่นแทงผมก็ห่วงหลังเหมือนกันนะบางทีอ่ะ ยิ่งแบบว่าแทงฝั่งเราเดินหันกับคือเดินสวนเราไปเงี้ยผมเนี่ยโอ้โห เอาจริงนะผมคิดว่า ตัวนี้อาจจะไม่ไหวนะเอาจริง เดี๋ยวผมก็เล่นแรงก็แนะนำครับผมต้องคุยกันจริงๆ คือเวลาเขาบอกเขาอะไรอ่ะอย่าไปหัวร้อนใส่เขาแล้วเอ้ยมาสอนกูเหรอเนี่ยมันคือไม่ใช่มันต้องคุยกันจริงๆนะ คือเรารับฟังเขาหน่อย เนี่ย คือถ้าผมไปลึกกว่านี้คือมันจะโดนล้วงอย่างเงี้ยไง ผมก็เลยเลือกที่จะยืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า นี่ผมอันนี้คือตัวแทงเอ๊ะไม่ใช่ตัวแทงตัวซับเขาตามมาไม่ค่อยได้ละ เนี่ยพอตัวซับเขาตายปุ๊บ ก็เขาไม่มีฮิวก็โอเคครับผม คือทีมผมเล่นดีมากตาเนี่ย คือนานทีเจอส่วนใหญ่เล่นซับให้อย่างเงี้ยจะแพ้ตลอดเลยผมอ่ะ นี่เขาเลยเอาคองมาผม เนี่ยผมโคตรหวั่นอ่ะพูดตรงๆเลยว่าผมกลัวคองลวงซับผมมากเลย นี่ครับผมแล้วก็จริงๆนะผมคองนี่โดดเข้าหลังตลอด ตอนแรก ผมจะเอามาอยู่แล้วคองอ่ะแต่คือแบบ ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ไง ตาคนนี้เป็นเหมือนว่า ตอนนี้เหมือนเป็นไอ้ตัวอะไรนะ ลูซิโอกับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คือทีมเขาเล่นดีมากนะ ดูคองเล่นนี่คือแบบ คือผมแบบเดินหน้าไม่ได้แล้วจริงๆเดินหน้าคองจะไปล้วงซับผมอย่างเดียวเลย เนี่ยเห็นไหมคองแม่งโดดข้ามหัวผมไปแล้วน่ะคืออันเนี้ยเหมือนว่าคองเขายังอยู่ติดกับรถอยู่นะถ้าเจอคองบางตัวที่แบบว่าโดดเข้าทับผมนี่บอกเลยว่าแย่กว่านี้อีกนะ เนี่ยคือแบบโอ้โหผมแม่งเลยลองเปลี่ยนตัวเลย
Why seek answers when we do not know the question?
นี่ผมว่าตัวนี้มาได้ไม่นานนะแป๊บเดียว พอคิดว่า โอริสาจะไม่ไหวครับผม เนี่ยคือของเขาแบบว่า ดันมาข้างหน้าเดียวเลยผมก็ห่วงซับผมนะฮะ นี่นะเห็นไหมไม่ใช่ดันมาหน้านี่ดันมาข้างหลังผม คือซับทีมเขาก็เล่นดีอ่ะ เนี่ยโอ้โหคอง ตัวนี้คือหินมันแรงมากนะเอาจริงๆหินแบบหินมันแรงมาก skill มันนะโคตรแรงอ่ะ คือเพื่อนผมนี่ <laughs> คือพูดง่ายว่าเปลี่ยนตัวกันเยอะหลายรอบนะผมไม่แน่ใจว่าตอนว่าชุดแรกเขาได้เล่นตัวนี้หรือเปล่าแต่เหมือนจะไม่เล่นตัวนี้นะ พอดู จังไรนี่คือโหโหดจัด เนี่ยผมซับเขาไม่ตามคลองมาครับผม นี่ผมพลาดที่ผมไม่ได้ ซ้ำด้วยนะเมื่อกี้ไอ้สองตัวข้างหลัง เขาไม่ตายอ่ะ เห็นไหมเห็นคลองไหมแม่งพุ่งมาหลังอย่างเดียวเลยผมนี่โอ้โห คือถ้ามันไม่ตึงอ่ะผมจะกล้าหยิบซับตัวอื่นมาเล่นนะแต่คือเวลามันตึงอ่ะผมไม่ค่อยกล้าหยิบซับตัวที่ไม่มั่นใจเอ๊ะไม่ใช่แทงที่ไม่มั่นใจมาเล่นนะเอา อย่างน้อยผมเกรงใจเพื่อนเงี้ย คือเนี่ยแม่งมาหลังเนี่ยของอ่ะ คือ DPS เขาเดินตามคองมาข้างหลัง โหเนี่ยฉากเนี้ย กำลังหล่อเลยโดน จังและโดนฆ่ายืนยิงนิ่งๆเลย ดีตอนนี้เขาไม่พิมพ์มาแทงนูบเอา <laughs> คือพูดตรงๆผมเอาเต็มที่ทุกตานะแต่บางตามันเล่นไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ ตานี้โอเคอยู่ครับผมเพราะว่าซับดีเลย เห็นไหมแม่งโดดข้ามหลังมาผมมาแหละคองอ่ะ ก็โดดไปไหนไม่รู้นะผมนี่ห่วงซับ พอซับตายผมก็ตาย เห็นไหมซับเขาแม่งโคตรดีอ่ะ มึนนะมึนหาตัวไม่เจอ คือเอฟเฟกต์การ heal เนี่ยมันเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมไอ้พวกเอฟเฟกต์พวกเนี้ยคือโอ้โห แม่งคือแม่งกินหน้าจอไปประมาณ 20-30% ประมาณ 20% ได้นะ ไอ้เอฟเฟกต์ heal เอฟเฟกต์โล่อะไรเนี่ย ตึงครับผมตึงมากๆผมนี่ลุ้นมากว่าอยากให้เขาดันมาเกินผม คือทีมเราก็ยื้อดีมากนะเอาจริง คือตัว damage ก็แบบ damage จัดอ่ะ มาแล้วของแม่งมาแล้ว เนี่ยคือเมื่อกี้ผมโดนคองไหม คือไม่แน่ใจนะแต่เหมือนว่ามันจะโดนนะทำไมมันไม่ตายวะ คือริปเปอร์ทีมเขาช่ำมากเลยเอาจริง คือเล่นเสร็จนี่ถอนหายใจเลยตาเนี้ยเหนื่อย คือถ้าดันได้แล้วไม่เสียอะไรดันไปก่อนนะผมเหมือนแบบ ยื้ออ่ะ อันนี้คือเหมือนทีมเขาไม่เกาะรถเลยมั้งจังหวะเนี้ย ซับตานี้ซับทีมเขาตานี้ก็ยืนดีนะ คือแบบยืนหนังแฮงค์หลบมุมตลอดเลยผมนี่เอาไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะว่าผมเล่นตัวนี้ด้วยแหละมั้ง เนี่ยผมคือเขาพลาดที่เขา ตามไปฆ่าเพื่อนเรานะ ก็ ถ้าชอบผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โหแต่ตานี้สุดจริงๆครับผม คือนานมากตอนเนี้ยเล่นเกือบ20นาทีได้มั้ง